สวัสดีครับ
I can feel the power of this place.
พัก RE กัน ไปก่อนนะครับ มาดู HoN กันบ้าง ก็ขอโทษด้วยนะครับ แมตช์นี้ผมเข้าเกมช้าไปนะ มาถึงก็เลือกตัวละครกัน
With the spirit of nature and power of steam.
เสร็จแล้วว่า นะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณเต๋ลูซิเฟอร์นะครับ กับการ เปิดกล้องครั้งแรกนะ
All right.
ผมอัดมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าครั้งก่อนคือคอมผมมัน lag แล้ว มันเลยแบบไม่อยากเอาลงอ่ะ มันไม่พอใจอะนะ
Here I go.
หรือครั้งไหนไม่ lag ก็เกิดความผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ
I can feel the power of this
โม้
ก็
place.
โหให้บอกความจริงกับ คุณจะดีเหรอ
All right.
ไม่ดี
นะฮะ
I can feel the power of this place.
ก็ คุณเต๋เขาบอกว่าเขาเพิ่งได้ Aluna อวตารนี้มานะฮะ
All right.
steampunk อะไรของเขาเนี่ย สุ่ม
Hurry.
พิงโกะมานะ แล้วก็ฝั่ง
All right.
Legion เขามีการเปิดโหวตขอเริ่มเกมใหม่กันนะฮะ เรามาดูฮีโร่กันบ้างนะครับ
Hurry.
ฝั่ง Legion เนี่ยมีแรลลี่ บุชแวก
All right.
ช้าง ผมเรียกว่าช้างนะผมอ่านชื่อไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็มีคนนอสครับเป็นเลทที่น่ากลัวทีเดียว
With the spirit of nature and power of steam.
แล้วก็มีเทมเปสนะฮะ ส่วนฝั่งแฮมบอลนะฮะ มีวิทแฮก
Hurry!
ไนฮาว Aluna คุณเต๋นะฮะ มาริเคนและเพซิเลนนะ ฮะ
I can feel the power of this place.
คุณเต๋จะ เล่นเป็น ซับหรือเปล่าครับคุยอะไรกันหน่อย
ไม่รู้
With the spirit of nature and power of steam.
ไม่บอก ของแล้วแต่ นะฮะเหมือนลิเจียนซึ่งขอให้เริ่มเกมใหม่นะฮะ ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะฮะ
I can feel the power of this place.
ในการจัดเลนนะฮะ คุณเต๋มายืนบน
Here I go.
กับไนฮาวนะ ฮะ
Are you ready for a hurting?
เลนล่างเป็นหน้าที่ของวิทแฮกกับมาริเคนหรือเปล่านะฮะ
Hurry! Their destiny is set.
ส่วนเลนกลางก็ให้เปรสเลนไปยืนเลนกลางนะฮะ ถือว่าโหดทีเดียว
Are you ready for a hurting?
แล้วตอนนี้คุณเต๋ก็บอกสดเซียนอาวุธแหวกนะ ไม่กลัวนะนายอ่ะนายกล้าเปล่าอย่างเงี้ย แล้วก็
Here I go.
ต่อเจ็บๆกันไปนะฮะ ครึ่งหลอดนะฮะ
All right.
เหมือนฝั่งน้องกดยาแดงใส่หน้าคุณแล้วปากกระบองไม่โดนไม่โดนนะฮะ
Here I go.
คุณอยากเห็นแล้วยังไงหวานหรือเปล่า
With the spirit of nature and power of steam.
คุณเต๋ก็กดยาแดงใส่หน้าเขาเหมือนกันฮะเป็นการหยามอย่างนึงนะ
Hurry! I can feel the power of this place.
ฝั่งมันก็มีเทมเปสนะเหมือนจะเทมเปสเขาจะเข้า
Their destiny is set.
ป่าเป็นปกติแล้วนะครับ เรา จะให้เขาลัดชี้
I always enjoy a good brawl.
กันไปนะ ตอนนี้ก็ฟังผมบ่นไปก่อน
Their destiny is set.
ดูจากของที่เขาออกแล้ว เหมือนจะ
Are you ready for a hurting?
เป็น support หรือเปล่านะ ผมไม่รู้เหมือนกัน
Here I go. <laughs> Are you afraid? Hurry! I always enjoy a good brawl.
คุณเต๋ได้ support จริงเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้ เอ้ยยังไงอะไม่รู้หมายความว่ายังไง
Their destiny is set.
With the spirit of nature and power of steam.
นะฮะดูท่าทางบูทแบ็กในทางนี้น่าจะเป็น
Hurry!
งานพอสมควรนะครับฝีมือโหดใช้ได้นะ
With the spirit of nature and power of steam.
คุณไม่ได้คีปเลยเว้ย
Here I go.
มีการดีนงดีนายกดเล่นต่อๆกันไปนะ
Are you ready for a hurting?
ในฮาวเราก็ใช้ได้เล่นเป็นงานนะถึงปากกระบองโดนไปนะครับแต่ว่า
I can feel the power of this place.
กระบองเวลหนึ่งยัง ทำ damage แค่140นะ ถึงจะแรงแต่ ก็ไม่ทำให้ตายอะนะ
All right. Here I go. All right.
โอเคครับ
<laughs> Are you afraid? Here I go.
แล้วก็มีการอัพนกให้นะฮะ
Are you ready for a hurting?
ได้ผมเดาน่าจะอาจจะเป็น support เลยหรือเปล่านะฮะ หรือว่า สมดุลพอสมควรนะครับฝั่ง
I can feel the power of this place.
โน้น นะฮะทันไปแล้วปากกระบองไหมฮะ
Hurry!
ปากกระบองเอาแต่อุ้ยค้างเอาหยุดเกมผมนึกว่าค้างตกใจหมด นะฮะฝั่งโน้นเขาขอหยุดเกมไปนะฮะ ไม่ทราบว่ามีปัญหาหรือเปล่านะครับแต่ดูจากเวลแล้วก็ไม่มีใครหลุดนะครับ <coughs> อาจจะ อะไรสักอย่างผมไม่รู้เหมือนกัน
ช้างหาย
ตอบมันตอบปะอะไรอย่างนี้ ช้างหลุดเหรอ นั่นแหละตอบมันตอบปะ
ไม่น่าใช่
แล้วแต่จะโยนไปอะไรวะเนี่ยงงชิบหายเลย มันดีกว่าเดี๋ยวคุยกัน
โยนดาบไงโยนดาบ
เอาโยนดาบ ที่ผมเรียกว่าปลาเนี่ยมันเรียกโยนล้าวลาวไม่ใช่ละ โยนมันต้องแบบเป๊ปเด็กเตะเสยอะไรเงี้ย นะฮะ โหคุณท่าโคตรเท่แบบกำลังจะปากระบองเลยอะ ชึบชึบชึบแล้วก็
มีเขียวๆด้วยอ่ะ
ดูเขียวว่ากำลังจะปากระบองอะแสงออกแล้วแบบแต่แบบหยุดก่อนเงี้ยผมก็นึกว่าผมค้างอีกแล้ว ใจหมด นะฮะก็กดเริ่มแล้วนะครับ เอาแล้วแต่ยังไงครับ
จะตายเอา
นะฮะ
Here I go.
มานาเขาหมด
คุณ
I can feel the power of this place.
ถ้าเมื่อกี้นาย ฮาวไม่หนีวิ่งต่อไปคุณคิดว่าได้ไหมหรือ เสีย
I always enjoy a good
ไม่
กลับอีกแล้วใช่ไหม
brawl.
มันสไลด์หนีไง
อ๋อแต่นายฮาว แสดงเป็นงานอยู่สิ
Here I go.
หรือป่ะ นะครับผมไม่รู้นะฮะ
Their destiny is set.
อืม
<laughs> Come face me.
นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมก็สักครู่นะครับ
All right. Hurry! Here I go. I can feel the power of this place.
ศัตรูหายไป
All right.
With the spirit of nature and power of steam. Hurry!
ขออภัยครับ
Ready for a hurting.
กลับมาแล้วครับ
With the spirit of nature and power of
ขอโทษที่ทิ้ง หน้าจอให้
โอ้
steam.
ว่างนะฮะผมไม่อยู่เนี่ย
I can feel the power of this place.
เหมือนช้างเขาฟาร์มเหรอคุณ ป่ะ
Hurry!
เขาฟาร์มป่าเราอ่ะ
ฟาร์มป่าเรานะไม่มี
<laughs>
ใครรู้นะฮะเพราะปกติแล้ว
Are you afraid?
ผมไม่เคยเห็นช้างฟาร์มนะเอาจริงๆอ่ะ
I can feel the power of this place.
skill มันฟาร์ม ได้
ใช่ไอ้ skill กินคีแล้วเป็น โล่ป่ะคุณ
All right. Are you ready for a hurting?
อื ม มันกินได้หมดเลยอะ
ถึกมากอะคุณยิงไม่เข้าอ่ะ
Here I go. All right.
นะฮะ เมื่อกี้ก็รู้สึกเหมือนเขาออกป่า มานะครับเราก็แบบ
Here I go.
เกือบตายกันไปทีเดียวนะแต่ไนท์ฮาวก็บินเข้าไปนะแบบ
รู้เลยอะ
Feel the power of this
เสียไนท์ฮาวจะตายหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะฮะ
place. All right.
แล้วคุณช็อตได้ไหมคุณ
I can feel the power of this place.
โอ้คุณไม่ช่วยเพื่อนเลยคุณแบบหนี
ช่วยอะไรล่ะดูเลือด
All right.
ดูเลือด
ผมพูดไปงั้นแหละ
ดูเลือดก่อ
Feel the
แหม
น
power of this place.
อย่าคิดว่าคุณขำๆคุณช้าเขาดูโหดมากเลยนะเวล5แล้วอะ
Here I go.
ความไวใช้ได้
I can feel the power of this place.
แต่เหมือนว่าฝั่งเราจะได้บัตรลัดนะฮะ
Hurry!
น่าจะเป็นอย่างนั้น
Here I go. I always enjoy a good brawl.
ถึงก็จะแลกกัน ตายนะฮะแต่ว่า
I can feel the power of this place.
โอ้โหกด double damage กันไปแล้วยังไงครับเพชรเลน จะคือ3 2 3อะไรทุกอย่างของมันนี่แหละ2ป่ะ2ดิคือ 2หรือเปล่า
Haha,
นะ
come face me.
ผมพูดต่อนิดนึงถึงจะได้กันตายนะฮะแต่ว่า
Hurry!
คนที่ตายทีหลังเนี่ย
ศัตรูหายไป
จะได้เวลนะฮะ แต่ในเรื่องเงินเนี่ยคนที่ตายก่อนจะได้เงิน เยอะกว่านะฮะถ้าเกิดแลกกันตายนะฮะในกรณีแลกกันตาย
ตายก่อนกว่าไม่ใช่เหรอ
ตายก่อนเยอะกว่าไง
เหรอ
I can feel the power of this place.
ตายก่อนเยอะกว่าดิเพราะว่า ตายก่อนมันยังไม่ขึ้นพวกแต้มฉายาอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าพอตีกลับปุ๊บบางคนมันได้ฉายาแล้วไงมันก็จะได้เงินเยอะกว่า
All right.
อ๋อ
แต่ในกรณีของไนท์ฮาวเมื่อกี้มันเป็นบัตรลัดมันเลยไม่นับไง คุณ
I can feel the power of this place.
มันได้ตังค์เพิ่มพิเศษไง
Their destiny is set.
เลยไม่นับไม่เกี่ยวกันคุณเต๋ก็มา stack creep ไว้ให้นะ2กองเลยหรือเปล่า
With the spirit of nature and power of steam.
fail กองหนึ่งไหมไม่ fail นะโอ้โห
Hurry!
นาทีที่55ใช่ไหมคุณ
With the spirit of nature and power of steam.
อืม
แล้วก็ออกเป็นมาเชอร์มาก่อนครับแต่วิ
คือ
Here I go.
แท็กเหมือนจะหลับไปนะฮะแต่การ gank ของเทมเปสและ แรลลี่เรือ6เรียบร้อยแล้วน่าจะโดนหัวลุกขึ้นมา
All right.
พอสมควรนะฮะ โอเค
Hurry!
แต่คนที่ตายทีหลังอาจจะได้เวลเพราะมันคิวได้ก่อน สำหรับผมแล้วผมว่าตายทีหลังดี กว่ามันได้เวล
With the spirit of nature and power of steam.
ศัตรูหายไป
นะตอนนี้คุณเตะ
late game มาตายก่อนนะดี
Hurry!
ฮะ late game ตาย ก่อนนาทีใช่
late game อ่ะ
With the spirit of
คุณเวล มันครับ
มันเกิดก่อนไง
nature and power of steam.
ใช่เกิดก่อนแล้วเวลมันก็ พอๆกันอยู่แล้วไง
Here I go.
มันเน้นว่าตังค์เยอะกว่าดีกว่า ดูสถานการณ์เกมแต้ม kill score ทีมคุณแต่ยังนำตามอยู่
<laughs> Are you afraid?
1 kill นะครับพูดผิดขอโทษครับ
Hurry!
นะฮะก็ไป6เป็นที่เรียบร้อยนะฮะมี ulti หายตัวเขาได้แล้วนะฮะ
I can feel the power of this place.
แต่วิทแฮกนี่น่า จะเล่นเป็นตัว gank หรือเปล่านะครับเวลแค่3เอง หรือจะเป็น
อืม
All right.
support ให้กับ
Their destiny is set.
มาริเคนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ ในฮาว ครับ skill แรงมากๆครับทิ้งเข้าไปตบ
Here I go. Hurry!
โอ้เพชรเลนเราก็ โหดมากๆฮะ
I always enjoy a good
แต่โล่ของ
Here I go.
คุณยังไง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 รอดไหมคุณ โอ้แต่ step ปานะฮะแต่ยังรอดไปได้ครับ
Hurry!
คือโล่การ ความเสียหายของไอ
I can feel the power of this place.
ชูอีเลฟน
มันกันจากด้านหน้า
Come face me.
ซูฮูแฟนอะไรของมันนี่แหละมันกันเพราะด้านหน้านะฮะ
อือ อื
Their
อ
เฮ้ยแลลี่ยังไงอะครับว้าวผมเห็นอะไรแวบๆนะเหมือนแลลี่เขาจะ ulti ว้าวนะฮะทุบนมเน้นๆเลยนะฮะ
Here I go.
คือมันกันเฉพาะด้านหน้าในฮาวเนี่ยตุยหลังปุ๊บ
อืม
ตุยหลังขอโทษตีหลังจะได้คีพิเศษจาก ulti ของไนฮาวนะครับเป็นแบบ
Spirit of nature and power of steam.
โล่ไร้ประโยชน์อะนะอะไรอย่างนี้เลยอะแต่ถ้าบวกด้านหน้าไนฮาวก็ไม่น่ารอดนะฮะเหมือนกับ
อื
เอายังไงไนฮาวไนฮาวไนฮาวยังไง
ม อืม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 
ไนฮาวจะหายตัวทันไหมครับ ไนฮาวจะหายตัวทันแล้วรอดที่เรียบร้อยนะครับ
อืมทานทาน
Mission Impossible นะครับไนฮาวเรานะครับ
Here I go.
ณจุดนี้นะครับเหมือนคนน้อยสุดไปแล้ว
ดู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  ดูดู
ดูครับคุณเต๋ดูว่า President คนนี้ก็ดูเป็นงานพอสมควรนะครับมีการมาดักหน้าแล้วตันไป ตีไปเลยกดสแม็กดาวน์ใส่หน้าแล้วตี แล้วตีแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วคิวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอ้คุณเต๋บอกว่าให้ดูเลยครับ
All right.
น่าสนใจครับเมื่อกี้ดู President คุณดูเป็นงานมากเลยอะ
Hurry!
นะฮะแล้วก็คุณเต๋ลงมาปากกระบองไม้อัพเป็น skill 3นำ นะฮะ
I can feel the power of this place.
อัพเป็น 13 3เลเวล3นะฮะแล้วก็1เลเวล2นะฮะ
All right.
ของที่ออกก็ดูเหมือนจะออกแบรี่มานานฮะแล้วก็ปากกระบองได้ไปนะฮะโอ้โหแม่นมากๆครับคุณ
Hurry! Here I go.
ยังไงล่ะครับ
I always enjoy a good brawl.
President นะฮะ แล้วก็ช็อตที่เรียบร้อยนะฮะ
Spirit of nature and power of steam.
ตันไป ดูเหมือนตอนนี้สถานการณ์เกมทีมคุณเต๋พลิกกลับมาได้เปรียบนะฮะ
Here I go.
President ก็เวล10เรียบร้อยแล้วนะครับ มีเวทแฮกเวล4นี่ผมไม่แน่ใจจะเป็นตัว
Hurry!
sup หรือเป็นตัว gank หรือเปล่ามันเวลช้าจัง
Their destiny is set.
ทีมเขาเวลสูงสุดก็เรลลี่นะเวล7อยู่ตรงกลางบอกเพชรเลนก็ออกป่าไป เรียบร้อยนะฮะ
I always enjoy a good brawl.
แต่ก็ยังไม่ได้คิดนะคุณเต๋ก็ปากกระบองไปโหโคตร เจ็บอ่ะคุณ
Here I go.
นี่เลเวล3ล่อไป1/4แล้วอ่ะ นะฮะก็เหมือนจะมาซื้อยาเติมเลือดนะฮะ ส่วนมาริเคนก็ฟังอยู่บนนะฝั่งเขาก็ คนน้อยชนหลอดกับเข้ามาแล้วนะฮะแล้วเจ็บเรียบร้อยการปล่อย late farm นานๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนักหรอกนะ มันแบบ
All right.
น่ากลัวนะอะไรอย่างนี้เลย ออกอะไรต่อคุณ
Hurry!
ไม่รู้
ไม่รู้นะครับ
All right.
เก็บล็อกเก็ต นะเพิ่มอีกแล้วก็ออกหวาน อย่าเหมือนคุณจะเล่นมาสายซ้ำจริงนะเนี่ยผมว่า
Hurry!
นายฮาวโดนแรล ลี่กวดนะฮะ
I can feel the power of this place.
นายฮาวว่า นายฮาวดิ แล้วมาเก็บ rune นะฮะ
Hurry!
เก็บ rune ต่อหน้าทำไม
Their destiny is set.
อยู่ๆ rune หาย แต่อวตารนี้มันเท่ไม่ใช่อวตารอวตารของเพรสเลนเนี่ยแล้วปล่อย
I can feel the power of this place.
ulti มันเท่ ดีว่ะ เป็นแมลงเต่าทองอ่ะ
With the spirit of nature and power of steam.
นะมีการเข้าหลังของมาริเคนนะฮะ
All right.
ผมว่าเปิดตัวเรียบร้อยแล้วจะเอาวิทแฮกนะฮะยังครับวิทแฮกตัด skill นี้แล้วพริ้วไปนะฮะแล้วโคนอสน่าจะสิ้นชีพหรือเปล่าแต่ไม่ครับโคนอส เขา
I can feel the power of this place.
วิ่งเข้ามาทันนะฮะแต่ว่า ช้างเข้ามาซ้อนครับวีแฮกจะรอดหรือเปล่านะฮะเรามาดูนะฮะวีแฮกไม่รอดนะฮะแต่โคนอสก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับแล้วเป็น
All right.
เพรสิเดนต์นะที่โหดมากๆนะครับ
With the spirit of nature and power of steam.
แต่มาริเคนเข้ามาซ้อนครับเปิด ulti หรือเปล่าเปิด ulti ไปนะฮะ
Haha,
เพรสิเดนต์ตัน ไหมแต่ไม่โดนนะฮะจากการเปิด
come face me.
ulti แล้วคุณเต๋เข้ามาตันครับปากระบองไปได้ไหมจะได้ไหม
Here I go.
จะได้ไหมยังไงคุณเต๋ได้ kill ไปนะฮะ
With the spirit of nature and power of steam.
แล้วแรนรี่เดินมาแบบมึนๆทำไมไม่สนใจคุณเต๋แล้วทุบไปได้ไหมครับไม่ได้นะฮะมันแค่ไม่ตายตีสวนตีสวนยังไงมันแค่ยังไง ยังไงแล้วก็ได้โอ้โหแบบคุณไม่ใช่ impossible มากทีมคุณอ่ะไม่ตายนะฮะแล้วก็
Here I go.
ที่กลับมาได้คิวด้วยนะฮะ
With the spirit of nature and
แล้วคุณเต๋กดยาให้เขาไปนะฮะเขาก็เลยแต่เหมือนกับบุชแวกจะมีประเด็นกับ ไน ฮาวแล้วนะฮะไม่รู้ว่ายังไงแต่เหมือนว่าไนฮาวจะเหนือกว่าหรือเปล่านะครับ
All right. Here I go.
แบบเหมือนไล่ต้อนนะ
เหนือกว่าอยู่แล้วดูเวลดิ
เรียบร้อยนะฮะแต่ว่าไนฮาวได้อยู่แล้วดูเวลนะ
I can feel the power of this place.
เวลนำนะครับ <coughs> คุณคอแห้ง ว่ะ
All right.
สแปมมันติดกันตายนะ ลดเกาะกันแบบเจ็บๆ
Hurry!
คุณเต๋ดูเหมือนจะออกมาเป็น
With the spirit of nature and power of steam.
สตรีมบูทนะฮะ
Hurry!
ก็สถานการณ์เกมตอน
All right.
นี้ยังไม่มีอะไรพิเศษนะครับ
I always enjoy a good brawl.
ก็เป็นช่วงการฟาร์มเก็บเวล
I can feel the power of this place.
นะฮะ
All right.
คนเตะเขาจะวิ่งกลับมาเลนบนของเขามาดู
I can feel the power of this place.
rune นะมีเป็น regeneration นะแต่เตะแล้วจะไม่เก็บนะเพราะมี rune เอ้ย มีเลือดกับ mana เต็มอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ให้ใครว่า
เอาเพชรเลน
Here I go.
ให้ มาริเคนมาเก็บแต่มาริเคนไม่เก็บไม่มีใครมาเก็บเลยนะฮะ
Hurry!
สงสาร
All right.
วุดแหลกวุดแหลก รองเท้ายังไม่มีวุดแหลกนะ รองเท้ายังไม่มีอ่ะโหโดนกดยับเลยอ่ะ
Hurry!
แต่อย่าเพิ่งถอดใจนะฮะใน
I can feel the power of this place.
การเล่นแบบระดับสูงนะฮะ
With the spirit of nature and power of steam.
ต่อให้กดแค่ไหนฮะยังสามารถพลิกมาชนะ เสมอเพราะนั้น
Here I go.
ในด่วนสรุปนะฮะปกติก็ปาที่เราครึ่งหลอดคุณโคตรแหลกแล้วมันก็ได้ไปนะเฮ้ยมาแล้วยังไงไม่เข้าอ่ะคุณ
Ready.
ผมว่าถ้าจะไม่รอดนะฮะ
Spirit of nature and Power of steam.
น่าสงสารมากนะทีม นู้นเจอชุดเดียวหลับกันไปเลยนะฮะ
All right.
แรลลี่เขารู้ตัวพอสมควรนะครับมีการ
With the spirit of nature and power of steam.
อันติต่อหน้านะเหมือนทีมคุณเต๋เขาจะซ้อนกันได้ดีกว่าหรือ
Their destiny is set.
เปล่านะฮะ ทางด้านทีมของเขานี่ชอบไปเดี่ยวๆนะครับ
เฮ้ยนี่มัน
แต่เทมเพลตนี่ มันอะไรเนี่ย
I can feel the power of this place.
นี่มัน อันนี้เขาเรียกว่าการควงว่าวนี่นะ
กระบวนท่าในตำนาน
คุณอย่าเรียกว่าเขาว่าวคุณมันเสียมารยาทคุณต้องเรียกว่าเขาเล็ง อากาศ
All right.
เหมือนเมื่อกี้นะเทมเพลตจะออกมาเอาวิกแท็กนะฮะแต่ว่าใช้
Here I go.
Elemental War ไปเลยนะฮะซึ่ง cooldown นานมากๆแต่ว่า โดนอากาศอะที่มันยังไงเนี่ยอาจจะเป็นแบบ
Hurry!
ทำจุดพลาดของทีมเขาทีมเขาเสียเปรียบไปเลยก็ได้นะฮะเพราะว่า
I can feel the power of this place.
Elemental War เนี่ยเป็น skill ที่
เกรียน
โอ้ย
With the spirit of nature and power of steam.
รถอะไร วะ หนีไหน โทษด้วยครับเสียงรถน่าจะเข้าไปนะฮะElemental
Hurry!
War เนี่ยเป็น skill ที่ gank ดีมากๆนะ
All right.
ฮะ
Are you ready for a hurt?
โอ้โห
โอ้โหมันลงทุนมากคุณเพื่อคุณนี่ถึงกับเปิด ulti กันมาเลยทีเดียวนะแล้วก็ตามต่อเนื่องไปแล้วคุณเตะหลับไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะจากการเอาของคนนอนและช้างดิฟนะฮะ
Hurry!
Elemental War เนี่ยเป็น ulti ที่ gank ดีมากๆนะฮะเพราะว่าอะไรมาคนนอนเทมเปสจะเห็นฮะเห็นเทมเปสแล้วยังไงครับ ดีนายโดนดีนายใส่หน้าเจ็บอ่ะ GG โหคุณ GG ใส่เขาเลยเหรอ
Here I go.
Elemental War มาติดที่ gank ดีมากๆนะฮะแต่ว่า ดันนั้นมากๆ
All right.
เหมือนเทมเปสเขายังไม่ออกป่าเนาะยังฟาร์มอยู่
ในฮาวเบอร์เซอร์ปะวะ
โหคงทีมคุณ
The spirit of
NM ใช่ ไหมเนี่ยคุณ
อ๋อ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 
nature and power of steam.
นี่มันแข่งกันเบ้านี่นะ
Here I go.
NM ป่ะคุณ
normal normal
normal นะฮะ
All right.
สังเกตว่าของไวมากๆครับนะฮะไม่เขาตายยังไม่ตายเลยป่ะนะฮะ
Here I go.
ตอนนี้ถ้าตายคิวหนึ่งเหรอตอน
ตายไปแล้วตัวหนึ่ง
I can feel the power of this place.
แลกกันตาย ตอนนั้นนี่หว่า
With the spirit of nature and power of steam.
มันเป็นเทรนทีมคุณยังไม่ตายเลยคิว8แล้วด้วยโคตรโหดเลย น่าจะอิ่มเลย ในฮาวยังไงมีการไปเหยียดหยามเขาด้วยว่ายอมเถอะแบบ
Hurry!
นะฮะท่านผู้ชม
ก็ไม่รู้สินะ
Spirit of nature and power of steam.
ที่ดูอยู่จะทำตามนะครับมันดูไม่ดีนะการไป เหยียดหยามคนแพ้เนี่ย
Here I go.
ยกเว้นว่ามันเคยด่าเรามาก่อนนะเราก็ อาจจะด่ากลับบ้างอะไรอย่างนี้
All right.
เราไม่ควรด่าเขาก่อนนะครับที่จริงเราก็ไม่ควรด่าเลยแหละครับดีที่สุด
I always enjoy I can feel the power
เฮ้ยตุค่าตัวขี้ปากใครวะทุเรศมาก
with the spirit of nature and power of steam.
โคนอสไม่ใช่ใครวะ ช้างดิฟ
Hurry!
ตุค่าตัวขี้ป่านี่ยังไงเนี่ยคุณมัน
Their destiny is set.
จะตาย แล้ว
Here I go.
อ่าตะกี้มันไปเอาเลย
วิ่งมาให้คีบฆ่าเหรอ
มึงจะตายแล้ววิ่งให้คีป
Hurry!
อ๋อเพื่อแบบ นะไม่ให้นะครับ
With the spirit of nature and power of steam.
ถึงตายก็ไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนมีการติ๊กว่าให้เอาป้อมหรือเปล่า
All right.
แตกอยู่แล้ว
I can feel the
ไม่มีใครไปกัน ด้วย
เจ็ดก็ฟาร์มบนมันจะรู้ตัวหนีออกมาแล้วนะครับน้องชายก็ชี้ยา
power of this place.
หรือเปล่าหรือยังไงแล้วก็ปากกระบูแรงมากคน104ของหลอดอะ
Here I go. Hurry!
350ความเสียหายเวทอะโคตรโหดเลยอะ
I can feel the power of this place.
อย่างเมื่อเห็นคุณเต๋ใช้ ulti นะ ulti ของตัวนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มพลังความสามารถให้
Hurry!
skill อื่นๆนะฮะ
With the spirit of nature and power of steam.
ก็ เป็นแค่การเพิ่มความสามารถให้กับ skill นะฮะ ไม่มีอะไรพิเศษ
I always enjoy a good brawl.
ครึ่งหลอด
Here I go.
หูแรงโคตรอะคุณ skill คุณอะ คุณเล่นไม่ carry เหอะจริงๆ
Hurry!
ไม่ต้องเล่น support หรอกหรือคุณไม่เล่น support อยู่แล้ว
I can feel the power of this place.
ก็คอยปักหวาดอะ
เป็น carry คนดีอะนะอะไรอย่างงี้
Here I go.
อะไร unit walking
All right.
นะเป็น
ล้ม
Hurry!
ไม่สามารถ skill นะฮะแต่จริงนะคุณผมไม่เคยเห็น
I can feel the power of this place.
คนใช้ ulti แล้วโอ้ยเลือดโหเลือดน่าเด้ามากนะตายนะเป็นคิวของ
Hurry!
วิชแฮกนะฮะแต่วิชแฮกก็หลับไปนะครับตัวบางๆอย่างนี้แล้วรีชอบ
All right.
โอ้ย
ชินเบอร์
90แล้วยังไง
Are you afraid? With the spirit of nature and power of steam.
ยังไงฮะมัน เล่นได้นะ คุณจริงนะผมไม่เคยเห็นมันใช้
Hurry!
ulti ร่วมกับ skill 3เลยเอาคอนมาที่เรียบร้อยนะฮะจบไปที่สกอร์ 20-6 นะคุณเต๋สกอร์ที่217นะฮะขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ